สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมร้าน Your Guitar Shop นะครับ ก็กีตาร์โปร่งไฟฟ้าอ๋อไม่ใช่ โปร่งธรรมดาครับผม แต่ถ้าใครอยากได้เป็นภาคไฟฟ้าก็สามารถสั่งทางร้านเจาะติดเพิ่มเติมได้นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นกีตาร์โปร่ง AlilA นะครับผม ขนาด 40 นิ้วนะครับ ไม้หน้าเป็น Top Solid Spruce นะครับผม นี่ครับเป็นแบรนด์ใหม่จากทางร้านเนาะได้รีวิวไว้หลายคลิปแล้วนะครับ สวยงามครับ ก็เดือนนี้นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับผมจากปกติ 4,990 นะครับ เหลือ 3,990 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่ครับเสียงใสครับผมเสียงเบสหนามากครับ ก็คร่าวๆแล้วกันเนาะครับผมก็ ถ้ามีรีวิวไว้หลายคลิปนะครับ ขอรูปภาพหรือรีวิวเพิ่มเติมได้นะครับผม นี่ผมมาเล่นคร่าวๆเนาะ ฝากไว้ด้วยนะครับกับสินค้าโปรโมชั่นนะครับผม ก็เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ 31 ตุลาคมนะครับผมจนถึง เดือนพฤศจิกาแล้วกันเนาะ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคมวันนี้นะครับผม จนถึง 31 ธันวาคมนะครับผมสิ้นปีนะครับ 2564 นะครับ 4,990 เหลือ 3,990 นะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ